ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเทพา จัดส่งเสริม สนับสนุน การเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณวุฒิตามระดับที่มีคุณภาพ เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ และยกระดับการศึกษาของประชาชน ให้สามารถปรับตัวในการดำรงชีวิตได้อย่างเหมาะสม และมีสมรรถนะ พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคใหม่
อำเภอเทพา ถูกกำหนดให้เป็นเขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดสงขลา ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของจังหวัดสงขลา ห่างจากตัวเมืองสงขลา 73 กิโลเมตร ห่างจากกรุงเทพมหานคร 1,056 กิโลเมตร มีพื้นที่ติดกับอำเภอหนองจิก และอำเภอโคกโพธิ์จังหวัดปัตตานี อำเภอเทพา มีแหล่งท่องเที่ยวและหลากหลายเรื่องราวที่น่าสนใจ ดังคำขวัญที่ว่า พระสามองค์คู่บ้าน ตระหง่านเกาะขาม หาดงามทรายขาว ข้าวแกงไก่ทอด รีสอร์ทเรียงราย ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเทพา บริหารงานโดย นางสาวพัชรี ชัยโรจน์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเทพา ประกอบด้วย ข้าราชการจำนวน 8 ท่าน บรรณารักษ์จำนวน 1 ท่าน อาสาสมัครนอกโรงเรียนจำนวน 4 ท่าน ครูอาสาประจำศูนย์การเรียนชุมชนจำนวน 6 ท่าน ครูกศน.ตำบลจำนวน 1 ท่าน ครูอาสาในสถาบันศึกษาปอเนาะจำนวน 8 ท่าน ครูผู้สอนคนพิการจำนวน 1 ท่าน และพนักงานจ้างเหมาบริการจำนวน 1 ท่านค่ะ
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเทพา จัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับที่มีคุณภาพ โดยใช้หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 เป็นหลักสูตรที่มีโครงสร้างยืดหยุ่นด้านสาระการเรียนรู้ เวลาเรียน และการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นการบูรณาการเนื้อหาให้สอดคล้องกับวิถีชีวิต ความแตกต่างของบุคคล ชุมชน และสังคม ส่งเสริมให้มีการเทียบโอนผลการเรียนจากการศึกษาในระบบ การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้พัฒนาและเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต โดยตระหนักว่าผู้เรียนมีความสำคัญ สามารถพัฒนาตนเองได้ตามธรรมชาติและเต็มตามศักยภาพ ส่งเสริมให้ภาคีเครือข่ายมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาให้กับกลุ่มเป้าหมาย 1. นักศึกษาการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. นักศึกษาผู้พิการ 3. นักศึกษาทหารกองประจำการในศูนย์การเรียนรู้ชุมชนค่ายลพบุรีราเมศ ซึ่งแบ่งระดับการศึกษาออกเป็น 3 ระดับคือ ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยแต่ละระดับใช้ระยะเวลาเรียน 4 ภาคเรียน ยกเว้นกรณีที่มีการเทียบโอน แต่ทั้งนี้ต้องลงทะเบียนเรียนในสถานศึกษาอย่างน้อย 1 ภาคเรียน มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง Active Learning ทั้งในสถานศึกษาและแหล่งเรียนรู้ต่างๆ มีระบบแนะแนวทางสำหรับผู้เรียน โคชชิ่ง และวางแผนทางเลือกทางการศึกษาที่หลากหลายให้กับผู้เรียน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเทพา ยังมีการจัดการศึกษาหลักสูตรการเทียบระดับการศึกษา มีวัตถุประสงค์เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้มีความรู้ ความสามารถ ประสบการณ์ และคุณธรรมจริยธรรม ได้รับรองคุณวุฒิทางการศึกษา มุ่งเน้นการสร้างแรงจูงใจให้บุคคลทั่วไป มีความกระตือรือร้นในการที่จะแสวงหาความรู้ เพิ่มทักษะ และสั่งสมประสบการณ์อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต เพื่อตอบสนองความต้องการ ความยอมรับ ความรู้ ประสบการณ์ของผู้เข้ารับการประเมินเทียบระดับการศึกษา ซึ่งจะทำให้มีความมั่นใจในตนเอง มั่นใจในสถานภาพทางสังคม
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเทพา ขับเคลื่อนพันธกิจการส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง มีวัตถุประสงค์เพื่อมุ่งจัดการศึกษาเพื่อพัฒนางานและอาชีพ ให้สอดคล้องกับสภาพและความต้องการของกลุ่มเป้าหมายค่ะ ทั้งนี้ได้จัดให้มีการฝึกอบรมอาชีพในชุมชน เพิ่มทักษะเดิม เสริมทักษะใหม่ และทบทวนทักษะความรู้ให้กับประชาชน สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นเครื่องมือในการยกระดับทักษะความรู้ ช่วยให้ประชาชนสามารถลดรายจ่ายในครัวเรือน และนำความรู้ที่ได้รับจากการฝึกอบรม ไปประกอบอาชีพหลัก หรือเป็นอาชีพเสริมให้แก่ครอบครัวได้ค่ะ
ค่ะให้สกรมาจัดบ่อยๆค่ะ จะได้มีความรู้เพิ่มเติมขึ้นค่ะ
ค่ะชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
ค่ะ
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเทพา ดำเนินการจัดการศึกษาในสถาบันศึกษาปอเนาะ เพื่อขับเคลื่อนภารกิจการศึกษาขั้นพื้นฐาน การพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้เรียนในสถาบันศึกษาปอเนาะ ควบคู่กับการเรียนศาสนา โดยมีครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียนประจำสถาบันศึกษาปอเนาะ เป็นผู้จัดการเรียนรู้ นอกเหนือจากการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานให้กับผู้เรียนในสถาบันศึกษาปอเนาะแล้วนั้น ยังมีการส่งเสริมศักยภาพด้านอื่น ๆ ให้กับผู้เรียน โดยโครงการจัดการศึกษาตลอดชีวิตในสถาบันศึกษาปอเนาะ ประกอบด้วย กิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพ กิจกรรมส่งเสริมทักษะภาษาไทย กิจกรรม 1 ปอเนาะ 1 โครงการพัฒนา และกิจกรรมสนับสนุนชมรมอาสาพัฒนาปอเนาะ ทั้งนี้เพื่อให้บรรลุเป้าหมายของการพัฒนาการศึกษาในพื้นที่พิเศษเฉพาะกิจ จังหวัดชายแดนภาคใต้
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเทพา
เดินให้ไกลเดินเป็นทีม
จับมือไว้ แล้วไปด้วยกันค่ะ